วัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์ท่าศาลานะคะ วันนี้วันอาทิตย์กิ๊กก็มาโบสถ์ตามปกติเนาะ อันนี้จะอยู่ไกลจากบ้านนิดนึง เพราะว่าโบสถ์ที่บ้านยังไม่เปิดนะคะ อันนี้เป็นองค์พระรูปนะคะ
รำพึงถึงองค์
สวยมากงดงามมากเลยค่ะ
ผู้ทรงพระฤทธิเดชาสร้างดาวดารา สร้างดินสร้างฟ้าธานี สร้างลมสร้างฝน สร้างคนจนรวยมากมีสร้างวันเดือนปี ให้มีชีวีวิญญาณ รำพึงถึงเรา พระเจ้าเฝ้าเอาใจใส่ สร้างเราเติบใหญ่ อุ่นใจในพระเมตตา หมู่มิตรพี่น้องเพื่อนพ้องบิดามารดาสร้างสรรค์ปัญญา พาเราเข้าใจพระองค์ แต่บางวันฉันไม่มีค่า เหมือนดาวดารา สิ้นแสงสวัยใจ ปลง ทุกยากลำบากตรากตรำคำเช้าพะวงเพียงเพื่อดำรง ความดีสู่ที่อำไพ รำพึงทุกวัน ฉันตันตื่นในดวงจิต มอบหมายชีวิต อุทิศสนิทพระทัย นำทางข้านี้หากมีเหตุร้ายโพยภัย ร่มโพ ร่มใส ให้ฉันมันรักพระเอ่ย